ฉีจ่อรอดูคืนนี้หนูจุนพามาดูความน่ารักสดใสของชิงชิงคริษฐา ที่เมื่อวันก่อนมาทำหน้าที่เป็น MC Special ในรายการเที่ยงบันเทิงสด แม้ว่าจะมาเป็นครั้งที่ สาม แล้ว แต่ความตื่นเต้นชิงชิงบอกเลยว่าไม่ได้น้อยลงเลยค่ะ เพราะงานข่าวมีอะไรให้อัปเดตอยู่ตลอดเวลา ที่สำคัญครั้งนี้ยังได้อ่านข่าวกับพี่สาวคนสนิทอย่างเนยปภาดาเป็นครั้งแรกอีกด้วยแหม่มาเจอคนกันเองแบบนี้หนูจุนนึกว่าจะสบายใจหายห่วง ที่ไหนได้ตื่นเต้นเพิ่มขึ้นไปอีก งานนี้เบื้องหลังเนยเลยต้องคอยทำหน้าที่ซักซ้อมบทกันอย่างเข้มข้น พร้อมนัดจังหวะส่งอารมณ์ต่างๆทำให้ผ่านมาได้ด้วยดีค่ะ
ต้อนรับน้องสาวไม่เมื่อคืนไปนอนด้วยกันค่ะเพลงกันทั้งคืนฝึกกันทั้งคืน
อยู่ด้วยกันตั้งแต่เมื่อคืน
เมื่อเช้าก็นั่งรถมาด้วยกันเออ ติวเข
ติวเข้ม้เข้ม
มเออติวเข้มเข้มเลย
ใช่ก็ดีใจค่ะที่ได้ทำงานกับพี่สาว
เพราะว่าอย่างเนยมาเป็นพิธีกรเที่ยงสดอยู่แล้วแต่ว่าเราก็จะเจอกับ MC Special คนอื่นๆยังไม่เคยวนมาเจอน้องสาวสักทีวันนี้ก็เลิกงามยามดีได้มาคู่กันแต่วันนี้ทำได้ดีทำได้ดีทำได้ดีจริงไม่เคยไม่เคยเห็นชิงชิงทำแบบบทบาทของพิธีกรหรือการอ่านข่าวอะไรอย่างเงี้ยเออเขาก็จะบอกว่าเวลาเขามาเขาเจ๊ตื่นเต้นอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นรายการสดแต่เออเราพอเราเห็นน้องทำได้มาทำร่วมกันจริงๆก็เขาก็เร็วไม่ห่วงไม่ห่วงเพราะว่าก็ตอนก่อนหน้าที่จะเข้าห้องเขาก็อ่านสคริปต์ตั้งใจอะไรของเขาอยู่แล้วอืม
สนุกอยู่คิวยังว่างนะคะ บุกเลย
ส่วนเดือนหน้าแฟนๆ อยากให้ดาราในดวงใจคนไหนมาทำหน้าที่เป็น MC Special ในรายการเที่ยงบันเทิงสดบ้าง คอมเมนต์มาบอกหนูจุ้นกันได้เลยนะคะ ส่วนช่วงหน้าอย่าเพิ่งไปไหนจะพาไปเจอความหล่อของหนุ่มชอน ชวิศการกันค่ะ กลับมาช่วงนี้ เปลี่ยนบรรยากาศมาเจอหนุ่มหล่อกล้ามแน่นกันบ้าง หนุ่มชอน ชวิศการ ที่เรียกว่าช่วงนี้มีหลายบทบาทให้ได้ลองทำ รวมถึงงานละครเวทีที่เร็วๆนี้ชอนบอกว่าเตรียม comeback stage อีกครั้ง กับการแสดงละครเวทีเรื่อง Private Life ผลงานละครเวทีเรื่องล่าสุดที่ชอนทั้งตื่นเต้นและดีใจมากๆที่ได้ร่วมแสดง เป็นละครเวทีแนว comedy ที่ท้าทายฝีมือสุดๆ ทำให้ช่วงนี้เลยต้องทุ่มเทเวลาทั้งหมดไปกับการซ้อมอย่างเต็มที่ค่ะ
ช่วงนี้คิวแน่นเพราะว่ามีละครเวทีเรื่องใหม่ครับผมกำลังจะเล่นสิ้นเดือนนี้แล้วก็เดือนกุมภาเสาร์อาทิตย์ที่ River City นะครับก็ชื่อเรื่องว่า Private Life ครับความรักคนไม่ตายเป็นเรื่องเกี่ยวกับสองสามีภรรยาสองคู่ที่ต่างฝ่ายต่างเคยคบกันแล้วมาฮันนีมูนโรงแรมเดียวกันเป็น comedy ครับผมคิดถึงมากเพราะว่าอย่างปีที่ผ่านมาสองปีที่ผ่านมานะครับก็มีพี่ๆที่ช่องก็มาดูแล้วก็โปรโมทไปแล้วเป็นเรื่องก่อนอันนั้นเป็นดราม่าเลยส่วนเรื่องนี้เป็น comedy แบบเต็มตัวอยากเชิญคุณผู้ชมทุกคนครับใครที่คิดถึงโภคินในรักแท้แซ่บหลายครับมาชมเรื่องนี้ได้เพราะเรื่องนี้ comedy จัดเต็มครับผมซื้อบัตรได้ที่เข้าไปดูใน ไอ จี ผมก็ได้ครับ โอ โอ เอ ที เอช วี นะครับเข้าไปดูผมจะลง detail ทุกอย่างเลยแล้วก็เข้าไปกดจองบัตรซื้อบัตรกันที่นั่นได้ส่วนสถานที่แล้วก็ location และวันที่ไปเช็คเป๊ะๆที่นั่นได้ครับ
ส่วนใครคิดถึงชอนก็รอดูละครรักแท้แซ่บหลาย ที่กลับมาออกอากาศให้ได้ชมกันอีกครั้ง ทุกบ่ายวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา สิบสี่นาฬิกาห้านาทีนะคะ สำหรับคืนนี้หนูจะลาไปก่อนแล้วนะ บ๊ายบายค่ะ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ